หมายถึงว่า หนูอ่ะต้องปรับตัวอีกเยอะ เพราะว่าสามัญกับนาฏศิลป์เราไม่เหมือนกันนาฏศิลป์อ่ะเวลาเราเจอครู แค่ทำความเคารพอ่ะทุกคนคนอื่นเขาจะ นักศึกษาความเคารพแต่ของเราอ่ะนักศึกษากลับคือเราต้องกราบนะแล้วเราก็ต้องใส่แบบเราก็ต้องบ้านรุ่นพี่เราต้องทำโน้นทำนี่ก็คือมันไม่ได้เหมือนโรงเรียนปกติมัน ถ้าหนูอยู่หอในไม่รู้นะแต่ตอนนี้มันปล่อยมากขึ้นแล้วตอนหอในอ่ะน่ากลัวมาก น่ากลัวมากๆแต่กูก็ไม่เคยกลัวใครเหมือนกัน มอสมภพหน่อยสมภพมีอะไรให้มอ แต่ว่าถ้าจะอยู่ก็โอเคค่ะมันก็สอนให้เราหลายๆอย่างนาฏศิลป์ไม่ได้แค่เต้นกินรำกินอย่างเดียวมันสามารถสร้างอาชีพครูได้น้องรุ่นไหนอายุเท่าไหร่คะหนูอายุ23 ปีค่ะหนูนสพทถ้านับเป็นสถาบันหนูรุ่น21ค่ะ หนูรุ่นของพวกแบมพวกปาล์มอะค่ะ หนูเป็นเด็กใหม่หนูเด็กม.4 ใหม่นะคะพี่ๆหลายคนอาจจะไม่ทัน หนูเป็นเด็กม.4 ใหม่แล้วพอทีนี้เราปรับตัวไม่ได้อะแล้วเราก็จะมีปัญหาเยอะเพราะเราแบบเป็นเด็กสามัญซึ่งเราไม่รู้เลยว่า กูมาที่นี่แล้วรุ่นพี่อะเรายังต้องไหว้เลยนะแล้วในคือแต่ตอนนี้มันเบาลงมาก มากๆแล้วพอหลังจากรุ่นพวกเราก็เบาลงมากแล้วกว่าจะมาถึงรุ่นพี่หลายคนก็บอกว่าเบาเบามาก แต่มันจะสอนอะไรอย่างให้พวกเราจริงๆ คือมันอาจจะโตกว่าของทุกคนใช่หนูเด็กสามัญตอนนี้ใช่ค่ะมันอาจจะเปลี่ยนด้วยคำว่าบุคลิกของเราอะเด็กนาฏศิลป์มันต้อง แบบเนี้ย นักศึกษากล้าแล้วแต่ว่ามันก็เป็นธรรมเนียมที่เขามีมาตั้งนานแล้วเขาจะมีเป็นขั้นเหมือนเวลาเราครอบครัวปีหนึ่งม.1ครอบครูนี่ม.4ใหม่ครอบครูนี่ปี5รับมอบมันไม่เหมือนกัน ทำไมตอนแรกฟันไม่เยวะ แล้วดัดไปดัดมาทำไมฟันกูเยวะ ตอนแรกไม่ได้เป็นคนมีปัญหาเรื่องฟันแต่ฟันก็ไม่ได้เหยินไม่ได้อะไรดัดไปดัดมาฟันกูเหยินเฉย